อืม
จับเอาเลยจับเอาเลยจับเอาเลย
อืม
ลงแล้วลงแล้วลงนี่ซื้อนี่สองตัวนี่นี่
อืม นี่ครับ
นี่สองตัวนี่ นี่บ่ทันลงเลย
อืม
มันลงให้มันลงให้มันลง
เอาละ
บ่ได้เอาแนวตักมาเนาะ
เอาทางไหนล่ะ ไปคุณหรอบ่
พี่พี่พี่ เอาตัวนั้นก่อนนั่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 นมีไฟเบิ่งไฟเบิ่งเบิ่งเบิ่งไฟ
อืม
เน็กเขาลงเลิกๆเลยเน็กเน็ก
มัน
เน็กลงเลย
อืม เอ้ย อืม เอาเอา
มันสิไปตบมันอย่างสั่นจังไดเราก็
โอ้
ถือ เฮ็ดปอกเป็นเปลี่ยนติล่ะ
อืม
นี่ออกมาคืนเลยมันขึ้นมาคืนแล้วนั่น
อืม
จับซุ่มนี่เบิดแล้วแล้วก็แล้วดอก
เอาเอามา
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ยับขึ้นมาบัดนี้ยับขึ้นมา ยับขึ้นมา
อืม
ยับขึ้นมา เอาเอาเอาดักมองนี่นี่ดักมองนี่นี่ ดักมองไฟเออนั่นละนั่นละดักดักดักกว้างๆดักกว้างๆดักกว้างๆมันรอแต่ซุ่มนั้นมันสิขึ้นมาคืนแล้วบัดนี้ในถุงปุ๋ยนั่น
อืม
เอาไล่เอาบัดนี้ไล่เอา มองวังเว้นนี่แหละครับมองคูน้ำ
เดี๋ยวนะ อืม
โอ้
อืม
มันดีขึ้นมาคืนจังมัน ขึ้นจังมันขึ้นจังมันให้มันมากองอยู่เทิง เอาไม้ตัวนี้ออกนะ
อืม ไม่ใช่นี่นะ
นี่ล่ะเออเอาออกนะ ออกได้บ่
ไม่ได้แล้ว นี่เอาใบเนี่ยเคลียร์ลง
เฮาสิเอาจังใด
ไม่เคลียร์อุ่น อืมอืม เดี๋ยวละ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยเอาตัวนี้กัน นี่เอาตัวใหญ่กัน ออกมาเลย ออกมายัง
บ่บ่นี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 ่
อืมมันแรงสุด
นี่นี่นี่ นี่สามตัวสี่ตัว
อืม อืม
นี่อีกนี่มาทันไป
อืม
เอาลงไปแล้วลงไปแล้วนะ นี่ โอ้เออนั่นนะโอ้ยออกแล้วออกข้างล่างเบิด
โอ้ อืม
เฮ็ดจั่งใดวะจับใส่ถุงปุ๋ยมันจั่งใดมันจั่งสิบ่ ไต่ออกมาคืนนะ นี่อีกตัวหนึ่งยังอีกตัวหนึ่ง
โอ้ มันอยู่ข้างนอกเลยนะครับเห็นไหม
บ่ไปงาน
ว่ามันปึ๊บปึ๊บอยู่ไหม
เออมันดีในถุง เอาเอานี่นี่ตัวตัวเดียวนี่
อืมอืม
มันออกมาคืนยังวะพ่อใหญ่เตียง
อืม อื
นั่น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 
ม
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อืม
นี่เหลือตัวเดียวนี่เหลืออีกเหลือสองตัวเหลือสองตัว
ข้างบนมาเหมือนยัง
บ่แล้วข้างเทิงก็เหลือคือเก่ามันบ่ทันได้ลงไปซุ่มนี่ซุ่มข้างล่างเลยนี่ เออนั่นเอา มันถึงมือคนมันมันถอยเร็วอยู่ดอก
เฮ้ย นะ
เอาเอาเอานี่เอานี่นี่ให้พ่อนี่แหละนี่ โอ้ย <laughs> เป็นสาวเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับ สิได้เบิดทุกตัวบ่นี่นี่เอาจับใส่ไม้จับใส่ไม้จับจับใส่ไม้เออจับใส่ไม้บัดนี้เออบัดนี้
อยู่เด้อ
วิธีการเอาปลาดุกบัดนี้ <laughs> หลุดได้นั่นมันหลุดได้นั่น เน็กดีๆเน็กดีๆ
อ่า โอ้หลายโลเลย
บ่ลงพ่อโต
มันลงจากตัว ผมมือวะ
เอามือเอามือ
อย่างมันหลวม
เอามือซ้าวใส่เอามือไอ้เกาะค่อยๆเกาะกวักลงเออกวักลง
ง่าย เดี๋ยวไปลงวะ อืม
มันสิมุดมันสิมุดเด่น
อย่างมัน มันดินมันแข็งอยู่มันบ่มุด
บ่มันสิมุดถุงปุ๋ยออกข้างใต้ถุงปุ๋ยนี่ดอก
เห็นไหม
กดดีๆเน็กไว้ดีๆ
อืม
ฟังบุญนำฟังบุญนำ เออนั่นล่ะ
อืม
ได้เข้าไปจักตู้ยังอยู่นี่
อืมเข้าไหนวะ มา
จับเอาเลย
จับน้ำมันเลยหนู อืม อืม อืมอย่ามันบาดมือนี่ได้ เอาไปบ่เห็น
แสดงว่ามันลงแน่แล้วแม่นบ่นี่
มันลงตัวสิหมดแล้วเนี่ย
เหลืออยู่สองตัวนี่สองตัวบักใหญ่เลย
อืม
ทางในก็อย่าให้มันปีนออกมาคืน
อยู่ ยังหลายตัวอยู่ดอกมัน ลงไปละ
เนี่ยมันมีน้ำออกมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
มันก็เลยบ่เบิดจักเทื่อคันน้ำแห้งมันจับง่ายแล้วปานนี้ อีกสองตัว
โอ้หลายเลย
ฮะ
จะรู้ สามตัวสี่ตัวพี่ สี่ นั่นดี
แม่นมันหลอดเด้อ เดี๋ยวมันปานนี้
อืม นะตัวนึง
อยู่ในขี้ต้มบ่
หายไปใส่บัวตุน อืม
นั่นน่ะตัวหนึ่งนั่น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 
กินแล้วนี่ไงตัว
หัวบักใหญ่เลยนั่น
ตัวมันสิออกเนี่ย อืม อืม
โอ้ยยุงกัดขา
อืม อืม
ค่อยๆไล่มันค่อยๆไล่มัน <laughs> น้ำมันเต็ม
อืม
น้ำเต็มทั้งปุ๋ยเลยมันน้ำมันออกบ่ได้ เอาเอามันสิออกคืนนี่นั่น
อืม นี่ นี่
จับพี่แม่สูงๆพี่แม่ มองมันปากมันนี่แม่
นี่นั่น มันหลุดเข้าไปละ อือมันหลุดดินเข้าไปไหม อืมอืมอืมลงไปแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
ยุงกัดโอ้ย
ยุ่งยุ่งยุ่ง
พูดพูดไป
<laughs>
ไปต่ำไปต่ำ
มันยังสิบื้นหนีไปเรื่อยๆอยู่ ถุงสิขาดได้นะมันน้ำมันหนักน้ำขาดเบิดนี่บ่ได้พอโตเด้ <laughs> ถุงแฮงเก่าๆอยู่
ยังหลายตัวอยู่ ยังหลายตัวอยู่ ยังหลายตัวอยู่
นั่นล่ะตัวใหญ่กว่าหมู่นี่บ่ยอมเข้าจักเทื่อนะ
เนาะ อืมอืม
กดหัวมันเลย
ดึงมัน
นั่นนั่นนั่นนี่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 
มันมัน
เออเหลือตัวเดียวนี่
สองตัวสามตัวมันได้หรอ
โอ้ย
อืม
เน็กเลย
นี่นี่
เน็กหัวมันเลย เน็กเลยเออเน็กเลย
อืมมันไปปักมือ
เจ้าเน็ก เน็กอันนี้เลยแม่เน็กจึกลงไปเลยแม่อย่าไปกดค่อยๆจังซั่นมันหูโตมันมันดิ้น เน็กปลาดุกก็คือเน็กจึกลงไปเลย
อืม ลงยังวะ อืม
บ่บ่บ่
ลงแล้ว ลงแล้ว
มันบ่มีขี้ตมให้มันดูดเนาะ
ลงแล้วมีขี้ตมอยู่นี่
เบิดยังเบิ่งดีๆเบิ่ง
ตมเห็นปะ มีขี้ตมอยู่นี่
ทางพี่มีบ่
พี่อยู่ใต้พี่พี่อีก
มีบ่
อืม มันอยู่ใต้
บ่นี่ดินทรายมันเป็นรูน้ำบ่ปลามีบ่
นี่เมื่อกี้โดนไปตัวนึง มันจะเข้านี่หมดนี่แหละ
บ่ มันดูดอยู่ในขี้ตมนะ
อืมไปละไปนี่นี่ ไปละเอา นี่นี่
เอ้ยนั่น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 
อืมอืมสองตัว อืม
เขายัง
ว้าเฮ้ย
เหลือยังเหลือเบิดยัง จกหาเบิ่งมีบ่
มันดูเขามา นี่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยนี่สองตัวมาเลยอ่ะ
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่มันดูดอยู่นี่ล่ะนี่มันดูดอยู่นี่องนึงนี่
อืม มันขึ้นไปแล้วมันคือตัวมันไงมันอยู่
นั่นล่ะนั่นล่ะ ตัวบักใหญ่เลยนี่
อืม
นั่นสองตัวนี่นี่อยู่นำกันอยู่นำกันนี่อยู่นำกันนี่นี่
เดี๋ยว นี่นะเห็นไหม
เออ
อืม อืม
เดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็เข้า มันสิบืนขึ้นเทิงเลยนะมันสิบืนขึ้นเทิง เออไปแล้ว
อืม
ไปแล้ว
อืมเอาอีกแล้ว
จับเอาตัวใหญ่นั่นจับเอาตัวใหญ่นั่น ตัวใหญ่นี่นี่ตัวใหญ่นี่ นี่ตัวใหญ่นี่ นั่นนั่นนั่นนี่เนี่ย เหลือตัวน้อยนี่เหลือตัวน้อย สูงสูงมันเงียงมันปักข้า เออ <laughs> โอ้นี่ตัวหนึ่งนี่นี่ไปเตียงตัวหนึ่งมันขึ้นมาหอดพี่เสย
อืม อ๋อ
ขึ้นมาได้สูงคักเนาะโอ้ยแสดงว่าเก่งแฮงบักยางสั้นเด้นั่นนี่ตัวหนึงนี่ตัวหนึงโอ้เก่งแฮงเก่งแฮงปลาดุกนี่สุดยอดอีหลียอมรับเลย
อืมอืม บาทไม่หมดเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังหาอีกก่อนโอ้เก่งแฮงปลาดุกมันขึ้นฮอดพี่เสยเอา
อืมตั้งเหนือที่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจสิบินมาฮอดเทิงๆไว้เตียงเพราะว่าที่เทิงต้องมีว่ะเก่งแฮงอีหลีเงียงมันยาวเนาะขึ้นมาติล่ะขึ้นมาอืมพอเอาว่างไว้นี่นะแล้วเงียงหาปลากันเพื่อมันมีมาหอดนี่มันจะขึ้นมาหยังน้ำแห้งน้อยๆอยู่ในนั้นน่ะดีแล้วเนาะน้ำมันอันนี้มันก็สิ
จะเตียนหมดเลยทั้งข้างๆเนี่ย
นี่มันขึ้นมานี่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 โอ้ยคันเขาเจ้าอยู่วงนึงนะเขาแหมาง่วมเรียบร้อยเลยพ่อใหญ่เตียงนั่นเพิ่นมาเพิ่นมาหว่านแหเด้นั่นเพิ่นเอาแหมาหว่านเขาสิมาดับเครื่องเลยบ่ทันได้ดับอยู่นี่ <laughs> โอ้ว่าสิมาดับเครื่องพี่น้องมาจับปลาดุกก่อนได้ปลาดุกอยู่ประมาณเกือบสองโลอยู่แล้วครับเดี๋ยวสิดับเครื่องก่อนครับท่านเดึกแล้วครับ